ภาพที่ก็เป็นกลุ่มคนธรรพ์ คือเราก็ต้องพูดถึงเขาบ้างเหมือนกันเดี๋ยวเขาเสียใจ นี่นะ ที่เล่นดนตรี เป็นทีม กลุ่มเครื่องเป่าซึ่งมีกัน5 คน มีหัวหน้า1ท่านและเพื่อนอีก4ท่าน ที่จริงทุกๆคนก็เล่นดนตรีได้หลากหลายรูปแบบ แต่เครื่องดนตรีที่ชอบของแต่ละท่านจะแตกต่างกันไปเช่นขลุ่ยสวรรค์นะ แตรเล็กหรือแตรใหญ่ ได้รับคำสั่งให้ตามคนมาบวชก็ได้ใช้ทิพยจักขุมองมาจากป่าหิมพานต์ มาทางชมพูทวีปเพื่อหาผู้มีบุญ พอพบแล้วท่านก็ได้มาจาก แวบจากวิบากพวกท่านมากันเป็นกลุ่มมายืนอยู่รอบรอบเตียงท่านผู้มีบุญท่านนั้น ที่จริงบอกทุกอิริยาบถแต่ว่าเราทำเฉพาะที่นอนนะจ๊ะ แล้วก็เริ่มบรรเลงเพลงโดยที่ตัวของหน้าวงท่านใช้แตรขนาดใหญ่ วางผ้าไปบนตัวของท่านผู้มีบุญ โอ้ ไปจ่อที่ใบหน้าเลย <laughs> อีกสอนให้ใช้แตรเล็ก เป่าไปทางหูซ้ายและหูขวา เพราะกลัวเข้าหูซ้ายออกหูขวา นี่ต้องให้เข้าทั้งสองหู ส่วนอีกสองนั่นก็เป่าขลุ่ย คลอไปโดยตลอด เมื่อกายละเอียดได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะก็ได้ลืมตาขึ้นมา ท่านคนนั้นได้เป็นหัวหน้าก็ได้หยุดเป่าแล้วก็ได้พูดชักชวน ให้ปลื้มให้ไปบวชที่โครงการ 7,000 รูป 7,000 ตำบล ที่วัดพระธรรมกาย แล้วก็ได้พรรณนาถึงบุญที่จะได้จากการบวชสลับกับการเล่นดนตรีโอ้ให้ฟังอีกแล้วก็พูดย้ำอีกทีให้มาบวชให้ได้ แล้วก็ย้ำอีกว่าสมัครแล้วต้องบวชนะ <laughs> นี่ <laughs>